โอเคครับกลับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อาร์ ที ที วี ศูนย์ศูนย์เจ็ดกันนะครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนกันด้วยนะครับ
อาทีวีศูนย์ศูนย์เจ็ดครับ
โอเค อ่ะวันนี้ผมมาอัดคลิปกับน้องผมนะครับใช่ไหมครับฟ้า
ใช่ ตอนนี้ผมก็อยู่ในกระถางที่ที่มีเล่นเล่นเกมสลามอยู่นะครับ
เออแบบโอเคมาครับวันนี้ผมจะมารีวิว mod ที่ผมสร้างเองครับคือ mod jojo นั่นเองครับมาเดี๋ยวเราจะเริ่มวิธีการเอาเลยนะครับ
โอ้ นี่
ให้ทุกคนนะครับกดไปตรงนี้ก่อนจากนั้นคุณก็ หัวเยอะโอเคครับจากนั้นคุณก็เอาลูกศรธนูมาครับ จากนั้นคุณก็วางไปกล่องเลยครับแป๊บนึงโอเคชิป
อยากได้หนู
โอเคครับแล้วก็อย่างนี้
ไม่ชอบ
แล้วอย่างนี้ ผมเก็บก่อนครับ
ไม่
โอเคโอเคแล้วก็อย่างนี้ได้แล้วครับ
อืม
นี่ ผมสร้างเองเนาะ นี่เป็นลูกศรธนู
ดาวเมื่อกี้หนูเห็นดาวไม่
นี่ โอ้ไม่นะ โอเค
ดาว
ส่วนวิธีการครับเดี๋ยวถ้าใครอยากให้ผมสอนวิธีการครับ
ไอ้เค้กอะ
เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกให้อีกที
มันแพ็คจีฟ้า
แต่วันนี้ขอ
ไม่นก
รีวิว mod ก่อนว่ามันเรื่องไงครับอะไรพวกนี้ครับมา
เล่นเพจ ดาว
ผมผมก็เพิ่งทดสอบ mod กับทุกคนเลยครับ อา ที ที
ตอนนี้แล้วก็อยู่ไอ้เราหนูเราเล่นเกมสีลามอยู่นะ
วีไปครับ
เอา
นี่สุดโดยอาจจะเอาคำสั่งแรก
เธอคือให้เหรอ
ก็จะเป็นงี้ครับ นี่ ผมสำรวจได้เลยเนาะ
อุ้ย
โอเคครับ มา จะเป็นไอเทมทุกอย่างเลยนะ
นี่ นี่
โอเคเดี๋ยวผมขอตัดคลิปไปตอนที่ผมรีวิวไอเทมเทมกันนะครับมาไปตัดโอเคครับผมก็ทำการเอาของทั้งหมดครับเอาใส่ไว้ในนี้แล้วครับ
พี่พี่เอา
เดี๋ยวจะมาดูอังสามอังแรกกันก่อนว่ามันทำอะไรได้บ้าง
โอ้โห แล้วบอกเค
โอเคไปหาแม่เลยไปหาแม่โอเคครับมา นี่ไปไปดิไปดิแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งโอเค แป๊บหนึ่งครับไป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 มา นั่งนี่ดิไปไปหาแม่ อ่านี่ครับมาเราจะมาดูสามอันแรกกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะ อ่ะเดี๋ยวดูอันนี้อันนี้กล่องครับอันนี้ก็ทำอะไรทำอะไรไม่ได้เอาไว้คราฟครับ ต่อมาอันนี้แหละ แท่ง snowball ครับ โอ้เจ๋วไปเลย ว้าวเดี๋ยวผมขอ ทดสอบ monster แป๊บนึงผมไม่ได้เพิ่ม monster มานะครับ มา ผมก็กะมั่วเอาครับกะว่าให้มัน ไม่เอาเด็กเว้ย จะ ไม่เอาเด็กเออตายซะ มันไม่ยอมตายครับทุกคน แม่งไม่ตายโอเคครับมามา เมื่อกี้ผมหัวร้อนนิดหน่อยครับ รอบนี้แหละ ตายซะ ตายยากตายเย็นตายแล้วโอเค ปิ้ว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 โอเค ตายแล้วอันนี้จะเป็นของ เป็นความสามารถของ Touch เอส หนึ่ง ครับ ต่อมาอันต่อไปก็เป็นอันนี้เลยครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้าทองคำโอเคโอเคครับมาเดี๋ยวเราจะมาดูกันนี่เป็นการหมุนของกฎเกณฑ์ของสี่เหลี่ยมผืนผ้าทองคำฟังแล้วจะงงๆแต่ถ้าใครดูภาคเก็บมาก็ไม่งงหรอกครับเนี่ยเราจะทำให้ดู โอ้เนี่ยหัวบ้าหรอ ไม่จังถูกใช่ไหมล่ะโอเคมาอันต่อไปเลยครับ นี่เดี๋ยวผมขอเก็บก่อน นี่ครับมาต่อไปนี่วิ่งเร็ว แต่ว่าแรงไหมก็ มาชมตราย มาชมบูมนี่มาชมครับแต่ผมขอปรับเป็น Survivor ที่ฝามันจะมันฝาถูก มาชมตายนะครับ ถามว่าเลือกเพิ่มไหมก็ไม่มั่นใจเพิ่มหรือเปล่า ไม่ เพิ่มอยู่มั้ง เลือกบางน้อยครับผมใส่เลือกให้โคกน้อยเลยครับไม่เชื่อตัวนี้เออนี่ เลือกบางน้อยมาชงตราย ไปตายซะ เต็มหน้าเต็มหน้ากูเลย ไปตายซะเออเฮ้อเดี๋ยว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 แป๊บหนึ่งเดี๋ยวโอเคโอเคกลับก่อน มันเร็วครับแต่ว่ามันเลือกน้อย อ่ะ มาต่อไปก็อันนี้เก็บกล่องไปต่อไปอันนี้ครับทรัคทรัคอันนี้ต้องหงได้แล้วก็เพิ่มหิว แล้วก็ อันนี้ไม่จำกัดก็ นี่ก็ตีธรรมดาตั้งแหละครับเดี๋ยวให้ดู นี่ หนึ่งทีตายเหมือนเดิมครับเนี่ย นี่ต่อย ทรัคทัช เมื่อกี้ skill ทัช เอส หนึ่งนี่ skill นี้เลยสำหรับทัช เอส หนึ่ง ก็มีประมาณเพียงเท่านี้ครับ ไม่มึงช้าทุกคนเฮ้ย ไมค์ลำโพงผมมันไงเนี่ยเล็กอะครับผมไม่ได้ใช้ไมค์นะผมใช้โทรศัพท์ถ่ายมันก็เลยเสียงเบามาอันต่อไป โอ้ยเจ็บคอมาอันต่อไปกันเลยนะครับมาโย่รีบๆนะครับเพราะว่า skill ก็ไม่มีอะไรมากครับอันนี้ก็ทีเดียวตายเหมือนเดิมนะครับไม่ต้องทำ อ่าเดี๋ยวผมขอข้ามไปเลยนะครับ ส่วนถ้า เอส สี่ ก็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 ข้ามไปเลยมา ก็ข้ามไปเลยนะครับเพราะว่า skill มันก็เหมือนกันต่อมาเป็น Touch เอส สี่ เลย Touch เอส สี่ นี้จะพิเศษกว่าตัวอื่นนะครับโอเคไหมครับมา skill ทั้งหมดของ Touch เอส สี่ ครับเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูเลยนะครับมา นี่ครับมาเริ่มครับ นี่อันแรกเลยนะครับ เป็นการ เป็นการต่อยครับนี่ นี่ ต่อมาต่อไปก็เป็นการโอลาล่าครับ ผมก็โอลาล่าได้ครับ ปิ้วปิ้วปิ้วนี่ครับเป็นกลางโอลาล่า อ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูโอเค ลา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 นี่ครับก็จะเป็นกลางโอลาล่า โอเคปะโอลาล่าไหมโอลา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 โอ้นี่โอเคครับเป็นกลางโอลาลาล่า มาโอลาโอลาไปเลยครับโอลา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 โอเค อ่ะก็มีประมาณเพียงเท่านี้ครับต่อมาเดี๋ยวผมจะปรับเป็นครามแป๊บหนึ่งโอเค เด โจตรงนี้ผมโคตรดีใจเลย โอเคก่อนผมรีบมาถ่ายก่อนที่ผมจะไปสอบนะครับ อ่ะอ่ะต่อไปกันเลยนะครับ แล้วทำไมผมต้องทำเสียงอย่างนี้ด้วยนี่ ปิ้ว ทุกคนเดี๋ยวผมทำให้ดูยิงเล็บ ปิ้วปิ้วปิ้วเดี๋ยวผมจะทำให้ดู ไปตายซะปิ้ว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 ยิงเล็บนี่ปิ้วปิ้ว ปิ้ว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 มันมีสามสิบสามสิบ โอเค มาครับตั้งอย่างต่อไปกันเลยดีฟราเออเป็น โอลาล่าแล้วก็นี่ครับ skill ทั้งหมดอ่ะ นี่ก็จะเป็นอย่างสุดท้ายแล้วนะครับและท้ายสุดด้วยครับ ผมก็ทำมาทั้งหมดก็ประมาณนี้แหละครับ มีสแตนสองอ้าวเจ็บโอ้ยใครมาเตะไม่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  ไม่พ่อแก้วไม่แกล้ว ช่วยลูกด้วยสตราเพตินัมโอ้ล่ะล่ะพอแก้วไม่แกล้วไปตายซะสตราเพตินัมโอเค มาหนีดิฟราละสตราเพตินัม เลือดก็เยอะนะ นี่สตราเพตินัมโอ้ยเดี๋ยว แป๊บหนึ่งครับผมขออนุญาตรีเจนสนารีเลือดก่อนแป๊บหนึ่ง โอเค รอแป๊บหนึ่งผมขอรีเจนนารี โอเคครับต่อกันเลยครับเดี๋ยวพ่อแก้วไม่แก้วช่วยลูกด้วยโอ้ล่ะล่ะ เดี๋ยวนะไปโอ้ล่ะโอ้ล่ะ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 โอ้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 ล่ะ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  ผมคิดว่ายิ่งลองยิ่งเพี้ยนเพราะฉะนั้นเราจะไม่ลองดีกว่า นี่ เดี๋ยวซอมบี้พิสแมสนี่โอเค นี่ เออไม่ตายซะ โอเคนะมันก็แค่กระสอบทรายโง่ๆตัวหนึ่ง ที่ไม่มีภูมิปัญญาไงเล่า ต่อมาเป็น skill the worst เดี๋ยวผมทำให้ดูสมมุติผมโดนซอมบี้พิสแมนไล่ตีอยู่ช่วยกูด้วยกูโดนไล่กระทืบนี่ระวับวับ ก็วับนี่ไปเลยไปเลยเดี๋ยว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 ใจเย็น โอเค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 ใจเย็นเพื่อน เราต้องใจเย็นๆว่าเป็นชาวไทยโอ้ย ไม่นะ เราตรายได้ไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนคำสั่งอีกคำสั่งหนึ่งครับ เออฟังก์ชันปะ จำไม่ได้แล้วอะ พับแล้วก็ฟังก์ชัน ปะแป๊บนึงผมลืม โอเคมาฟังก์ชันครับแล้วก็จิบจิบโอเค จิบดิเออนั่นแหละ ก็จะมี P A ทัส C มีประมาณนี้ครับ ก็ให้เราพิมพ์ว่า อืม แล้วถึง the world เลยนะ the world v สอง the world the world junior S C M S S the world สองครั้งผมขอพิมพ์ลวกเลย R T T V ศูนย์เจ็ด นี่ครับพิมพ์ไปครับชื่อช่องผมครับพิมพ์ไปเลยเออเนี่ย R T T V ศูนย์ศูนย์เจ็ด นี่ครับเออแป๊บหนึ่งผมแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งจริงๆแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ทำไม skill มันสวยมวยอย่างนี้ สวยมวยคำพูดของใครวะคุณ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  อ่าเดี๋ยวผมจะเออเอามานี่ โอเคครับมา skill แรกก็ warp นะครับธรรมดาธรรมดา เราทำช่างธรรมดาเหลือเกินแต่ผมเจ็บเนี่ยครับ โอเคต่อไปก็เป็นโอลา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 ครับเนี่ยนะโอลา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  ว่ามันไม่มีหมากปล่อยอะครับ เนี่ยครับมันบั๊กอะครับเดี๋ยวผมแก้ให้ครับสำหรับหมากที่มันจะแปะมามันไม่สวยอย่างนี้อะ เนี่ยมันไม่มีหมากปล่อยอะ เนี่ยครับ ผมไม่ชอบอย่างนี้ไอไม่ชอบอย่างนี้ ไม่นะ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  ไปตรอยสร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  เจ้าจงไปตายสรไปตายสิเออนั่นแหละ ไปตายอีกรอบไอ้นี่ก็ต้องไปตายอีกครั้ง ไปตายอีกครั้งไปตายอีกครั้งโอเค นี่แล้วก็กด ปีดาบดาบดาบดาโอเคมันรอมันรอ นี่ โอเคเริ่มแหลกแล้วครับสำหรับม็อกม็อกผม ผมไม่คิดเลยผมจะทำม็อกได้สักวันหนึ่ง จากเด็กก็โง่คนหนึ่งที่ไม่น่าจะทำม็อกได้อ่าเดี๋ยวเราจะ ไปตายซะ นี่ นี่โอเคมา ต่อไปวับโชว์หนึ่งที่นี่โอเคครับสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยครับโอเค วันนี้ผมขอ
ไม่อ่านหนังสือกันรึไงเด็กเด็ก
วันนี้ผมขอลาก่อนเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ